สบายดีมื่อทุกคนเมน,นี้เขามาเรียนภาษาอังกฤษเปน็นนำกันเรียนอา่านเรียนเว้าเรียนแปลซึ่งบทเรียนเมน,นี้แมนคำศัพท์ทางธุรกิจภาษาอังกฤษอา่านว่า b u s i n e s s vocabulary b u s i n e s s ฟังคืน b u s i n e s s แปลว่าธุรกิจ CEO chief executive officer ฟังคืน ship exclusive officer แปลว่าหัวหน้าหรือผู้นําองค์กร brand ฟังคืน brand ยนนี่ห้อหรือว่ากา advertising advertising แ,แปลว่าโฆษณาธุรกิจหรือว่าการโฆษณา bureau bureau สำนักงาน โปรเจกต์ฟังคืนโปรเจกต์แปลว่าโครงการคอมพานีฟังคืนคอมพานีแปลว่าบริษัทแฟกเตอรี่แฟกเตอรี่โรงงานเวกเวกแห่งงานหรือค่าจ้างเรเวนิว หรืออ่านควบ revenue แปลว่ารายได้ shareholder ฟังคืน shareholder แปลว่าถือหุน้นหรือว่าผู้ถือหุน้น marketing marketing การตลาด investment investment การลงทุน currency currency เงินตา point of sale point of sale แปลว่าจุดขาย cost cost แปลว่าต้นทุนหรือว่าคา่าใช้จ่าย import import แปลว่าการนำเขา้า boss boss แปลว่าหัวหน้าหรือว่านายจ้า,จาง output output แปลว่าผลผลิต export export การส่งออก budget ฟังคืน budget แปลว่างบประมาณ commerce ฟังคืน commerce แปลว่าการค้าขาย distributor distributor แปลว่าตัวแทนจำนาย function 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 แปลว่าหน้าที่ d e b t h function d e p t แปลว่านี่สิน department department แปลว่าแผนการ d i s c o u n t ฟังคืน discount แปลว่าการลดราคา fact fact แปลว่า fact หรือว่าส่ง so fact สำหรับตัวนี้กับบ้านเอกก็มักเอิน f a x เนาะง่ายๆ goods goods แปลว่าสินค้าหลายคนเนาะมักลงคำว่า g o o d คือว่าดีแต่ว่าสังเกตบนต่างก็คือ g o o d ตัวนี้ จะเติม S ซึ่งออกเสียงซอ c e แปลว่าสินค้า director director แปลว่าอำนวยการ a s s u r a n c e a s s u r a n c e แปลว่าการค้ำประกันก็จบลงไปแล้วสำหรับบนเหียนในมือน,นี้มีอย่างอยากตำหนิดีสม ด้ายาให้สอนบทเรียนแบบไหนก็สามารถคอมเมนต์ใตล้ลุมวิดีโอนี้ได้สุดท้ายนี้ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปพบกันในคลิปต่อไป see you soon thank you for watching